วันนี้งานเยอะค่ะ มีแมวมารอให้เล่นด้วยนะ นั่งรอบนเตียงเสร็จสับ อ่ะ เอามุมกว้างหน่อย กลัวคนคิดถึงมารวย โอ้โห เจ็บ ความซนเหมือนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือโตขึ้น แนะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว รวย หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ ตี นั่น แล้วก็ไปยืนทำหน้า ไม่ต้องร้อง นั่นแหละค่ะ <laughs> เล่นกับเขา เพราะว่า เขาก็รอให้มาเล่นด้วยนะ พอดีวันนี้งานเยอะ เนาะ ก็เลยขึ้นมาสาย ขึ้นมาก็ร้องเรียกดีใจ เห็นตา ตาก็จะเปิด อ่ะ ผ้าคลุมเตียงเนาะ เขาก็ดีใจว่า เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นเตียงมาแหละ ก็มารอ ตาแวววาว อืม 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 นักล่า อืม กูไม่รู้ว่าโดดสูงอ่ะ โอ้ เก่ง เก่งแล้วนะ โตเป็นหนุ่มแล้วนะ นะคะ โอ้ย อุ๊ย ไหนมารวยโชว์ไข่ สนุก สนุกเหรอพี่ตา <laughs> สนุก นี่แหละค่ะ พอเล่นให้ เขา ไม่เหงาเนาะ อยู่ตัวเดียวก็นอนรอ อืม หล่อ หล่อ หล่อไม่มีใครเกิน หล่อไม่มีใครเกิน หล่อ ก็เดือนกว่าแล้วนะ ที่จับเขาได้คือวันที่สิบหกนะคะ นะ วันนี้เป็นวันที่สิบเก้าแล้วไหม นั่นแหละค่ะ ก็อยู่ด้วยกันมาเดือนกว่าแล้วนะคะ ก็ เขาก็เปิดใจรับมากขึ้น เริ่มเดินพัวพัน เริ่มร้อง เริ่มจะตามนะคะ นะ เขาละ โอ๊ย นี่ เอ้ย <laughs> นี่กล้อง มองนี่ มองหน้ากล้องหน่อย ไปแล้วบอก เลยไปก่อนนะครับ ให้เห็นกันแค่นี้แหละ อืม ทำหน้าพริมเพรา บายบายบุยบุย โอ้ยงับ